ทุกคนวันนี้อยู่กับช่องเด็กคิดปาร์ตี้นะ วันนี้เราจะพาทุกคนมา เล่น map ที่มีชื่อว่า Scary Elevator กัน เดี๋ยวเราจะไปเข้า map กันเลยดีกว่านะ จะมาซื้อของใช่ไหมแต่ซื้อไม่ได้อะค่ะทุกคน พอดีว่าลิฟต์มันค้างอะแล้วมันมาโผล่ไหนก็ไม่รู้อะ มาเดี๋ยวเราเข้าสู่เรื่องกันเลยเฮ้ยอะไรอะ อะไรเด็กคิดไม่ได้ซื้อของมาด้วยนะแป๊บนะ ตอนนี้เด็กคิดมีเงิน645 บาทนะคะเพราะว่าเด็กคิดแอบเล่นมานิดนึง มา น่ากลัวเข้าลิฟต์เข้าลิฟต์ ลิฟต์ไหน ลิฟต์หายครับ จ่อเลยจ้า ลิฟต์มันหายอ่ะเอาอะไร เราโดนทำโทษเนื่องจากเราตายแค่เนี้ย เมื่อกี้เกือบเลยค่ะทุกคนเมื่อกี้เกือบจะไม่เจออะไรแล้วจริง เดี๋ยวเรามาดูกันเงิน50 บาทใช้ทำอะไรได้ อ๋อนี่ไง อ๋อมันเสียแล้ว เราเสียตังค์แล้วเดี๋ยวเราเข้าลิฟต์กันเลยมา โอ้ยเมื่อกี้ใจหายว่านึกว่าอะไรนึกว่าเราหายแน่ จะซื้อของแต่ว่าไม่ได้ซื้อเลยอะค่ะทุกคนจริงจะซื้อของไปทำกับข้าวกินจะซื้อมะพร้าวไปกินแต่ว่าไม่ได้ ทำไมเพื่อนตัวแดงขนาดเนี้ยโอ๊ยแสบตาแป๊บนะ แป๊บนะมันปรับอะไรได้ไหมเนี่ยแสบตาเหลือเกิน มันแสบตา เมื่อกี้อะไรอ่ะ คืออะไรเฮ้ยอะไร อะไรอ่ะเราตก เฮ้ยอะไร ไป เราต้องเข้าลิฟต์แล้วครับทุกคนไม่ไหวแล้ว โอ๊ย ทุกคนครับ เฮ้ยเลือดรถเลือดรถเป็นไร เลื่อนรถครับเตยคิดเลื่อนรถ มันเริ่มมีเรื่องไม่ดีเกิดขึ้นแล้ว เฮ้ยอย่านะโอเค เราอยู่ชั้นไหนแล้วเนี่ยไม่มีบอกด้วยไม่มีบอกด้วยนะ เราจะ อยู่ชั้นไหนเดี๋ยวเลยคิดขอกด ชั้นสูงสุดก็แล้วกันนะก็คือชั้นนี้นะ ชั้นนี้เท่าไหร่เนี่ยนับก่อน1 2นับไม่ไหวค่ะทุกคนเยอะเกินโหตอนนี้เราต้องถือ speed coil เอาไว้ โอ้ทุกคนบ้องจ่อหน้าประตูลิฟต์เลยนะเฮ้ยอะไรอ่ะแป๊บนะ เราต้องออกไปพิสูจน์ครับ มีไกด์นำทางไม่ต้องห่วงนะ โอ้โอ้โอ้ ไม่กล้า กลัว กลัวครับ เฮ้ย เพื่อนมีไฟไหมอะ โอ้ my god ทุกคนแต่ละคนเข้าลิฟต์เร็ว มันยังมาอยู่ไหม ตอนนี้เด็กมี1,001แล้วจะซื้ออะไรได้อะ เราต้องลองไปพิสูจน์อีกรอบโอ้โหเพื่อนกลับมาฉันไม่ไปแล้ว ฉันกลัวเพื่อน เมื่อไหร่ลิฟต์มันจะปิดวะ ลิฟต์ปิดสักทีเอ้ย jump scare มา กลัว แล้วเราจะไปซื้อของจากนอกลิฟต์ได้ไงอะครับทุกคนมาแป๊บนะ โห ช่องแชทคือเต็มเลยครับมา เมื่อกี้คือน่ากลัวจัดอะหน้าตาของผีคือเห็นจัดจะเลยครับ น่ากลัวใครเห็นเหมือนเลยคิดบ้าง มาต่อกันว่า อะไรอะ โต๊ะมีไฟฉาย แล้วก็มีกระดาษกับดินสอนะ แล้วก็มีถ้วยกาแฟ โอ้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  ลืมเลยที่เดิมนี่นามันมาอีกแล้วได้ไงกัน ทุกคน เฮ้ย Slender Man ปะ เห็นเขาบอกว่าอยู่ตรงนี้หรอ วันนี้เด็กคิดก็แต่งตัวมาเป็นสาว สาวใต้ปะว้าย โอ้ว้ายว้ายว้าย ทางที่ดีหนีเข้าลิฟต์นะครับมันจะดีกว่า แต่ไม่เป็นไรเรามี speed coil มันมืดไปหมดเลยอะ โอ๊ย น่ากลัวตาย แม่นมากนะผีตัวเนี้ยบอกเลยแม่นแต่มัน โอ้เราจะต้องมาหลบหนีภูบารีแล้วก็อะไร ไม่รู้นะครับ ดีนะเราตายเพราะว่าเราจะได้มาซื้อของ ตอนนี้มีเงิน1,300นะเราซื้ออะไรได้บ้างอะ เราต้องมีไฟนะครับ มันต้องมีไฟอะเซ่ หรือไฟมันจะอยู่ด้านล่าง ไฟมันน่าจะอยู่ด้านล่าง มันไม่น่ามีนะ คือหายากอ่ะอันนี้คือ VIP เหรอกี่บาทอ่ะ ไม่มีบอกราคา เออเนาะด้านบนนั้นอาจจะมีอะไรให้เราซื้อก็ได้นะ อ่ะไม่มีแค่ตั้งโชว์เป็นประกอบภาพ มันอาจจะมีแค่เตาไฟนี้ก็แล้วกันนะคะทุกคนแต่เรา199คะแนนไปใช้นั่นแหละมา อ้าว speed coin เราหาเลยเหรอ โอเคเราต้องใช้2อย่าง อ๋อถ้าเราตายคือเราจะไม่ได้อะไรเลยนะคะมา เราจะต้องไปต่อ เราควรไม่ตายนะโอ้ โอ้โอ้เราควรตายนะ โอ้ย ทุกคนครับเราควรเสียตังค์ดีไหมเราควรเสียนะ ปาครับทุกคนเราควรใช้ speed coin และไม่ไหวแล้ว เราจะต้องมาอยู่ในลิฟต์อย่างเงี้ยคือเราต้อง survivor ให้แน่น ให้แบบ เราแม่นเกิน เราควรอยู่ในลิฟต์นะ โอเคครับเด็กที่จะไม่ใช้อะไรเลย ตายมันก็เสียเปล่า นี่อะไรอะ อะไรอะหลอดทดลองหลอดก็ได้ ชักจะไม่ดีนะครับ สภาพทุกคนน่าจะ แปลกๆกันนะ ดีได้ อะไรวะใครใช้ speed coin มาพังเราเนี่ย เราจะต้องพิสูจน์นะครับ ลบก่อน โอเคนะ โอลิปิดพอดีมาดีมาก ครั้งนี้เราก็รอดชีวิตได้เงินมา880นะครับ เมื่อกี้คือเสียตังค์ซื้อไอ้สองอย่างเนี้ยง่ะมันก็เลยลด ตอนนี้เงินเราเพิ่มแล้วนะ เมื่อกี้น่ากลัว แต่เมื่อกี้เรารอดไม่ตายนะคือง่าย ใครไปโดนไอ้ตัวนั่นน่าจะตาย เฮ้ย ทะเลทรายต้องระวังนะครับ โอเคเราควร ว้ายเอเลี่ยนเอเลี่ยนเอเลี่ยน มันเข้าไปเอเลี่ยนเราควรออกมาด้านนอกนะด้านนอกอะไรอะไร เด็กกินไม่ใช้อะไรแล้วโกรธ เขาใช้ไฟก็ตายเอาเอเลี่ยนนะครับเอเลี่ยน วาย ช่วงนี้มาม่าไวๆน่าจะขายดีมั้ง เดย์คิดขอใช้ speed coil อย่างเดียวก็แล้วกันนะ เฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะ คอยรักษาหรอโอเค เราเอาคอยรักษากับ อะไรดีโอ้ยเอามาสองอันเลยอ่ะ งั้นเอา speed coil สองอันก็แล้วกันนะ เราควรใช้ speed coil นะ เฮ้ยเราต้องเอาคอยรักษาเอาให้รอด เราต้องเอาคอยให้รอดนะ เราต้องเอาให้รอดนะเพื่อน ฉันกลัว เฮ้ย เราต้องเอาคอยรักษาให้อยู่นะครับ เฮ้ย ไม่เอาแล้ว นี่ โอ้ my god แบบนะเด็กคิดจะลองไม่ใช้อะไร ทีมพิชิตแบบนี้นะครับนี้ เหมือนมันมีเรื่องอะไรไม่ดีนะตอนเนี้ย เราต้องอยู่ชิดมุมนะเอาไว้ โอ้เพื่อนออกฤทธิ์ทำไม ถ้ามีอะไรแดงๆแปลว่าผีมาโหว้ายตก โอ้โอ ว้ายไว้ ผีหน้ายิ้มครับปากแดงด้วยโอเค โอ้เพื่อนคนนี้เหลือเลือดแดงเลือดแดงมากขอบคุณเพื่อน เราต้องเอาชีวิตให้อยู่นะ เด็กคิดจะเล่นยาวๆไปเลยสนุกดี เย้ เอาชีวิตให้อยู่ดีกว่าสงสัยแบบนี้อาจจะเป็นแบบที่สบาย แต่จริงๆไม่สบายหรอก เพื่อนทางนี้ดีนะว้าอีกทีเย่เย่เย่ เมื่อกี้เห็นอะไรไหมครับทุกคนเหมือนมีคนโดนฆ่าเลยอะ เหมือนมีชิ้นส่วนเพื่อนหักกระบอก อันนี้ไม่ใช่นะเพื่อนล้มหุ้ย เขาแจกพิซซ่าเด็กคิดกินหรอนั้นกินไว้ก่อนนะเพื่อชีวิตเรา หนีเขามากันเพื่อ ผีนั่นหรอ เริ่มไม่ดีแล้วนะ คิดว่าเข้าลิฟต์ก่อนดีกว่า ว้าว ใครอยากให้เพจคลิปออกไปขอคนละ1ไลค์ ว้าว ตกใจหมด ลิฟต์ปิดพอดี มาเราควรถือคอยรักษาเอาไว้ นี่เด็กคิดยังไม่ตายเลยนะ เห็นไหมเก่ง ขอให้เรา134แล้วจ้าเอาอีก1,034แล้ว ตอนนี้เราจะอยู่ลิฟต์ชั้นที่24 อีมันคืออี มันคือตัวตลกในท่อระบายน้ำครับอี เราต้องถือคอยรักษาตัวเอง กินพิซซ่ากินพิซซ่า กินพิซซ่า โอ้เพื่อนต่อตัวกันอย่างกับหอไอเฟลแน่ โอเคครับเดี๋ยวเราปิดเพียงเท่านี้ก่อนสำหรับวันนี้ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องไหนคลิปปาร์ตี้ด้วยนะสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับสวัสดี